ให้โอขอเนื้ออยู่พี่
อ๋อโอเคเข้าได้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 
แต่ผมมาทำข่าวอยู่พี่
ได้ได้ได้โอเคตามนั้นเลย
มีผลกระทบอะไรกับ กองขยะกองเบลเลอร์ขนาดนี้มั้งครับ
มีครับผมสร้างความเหม็นหึงสร้างความสกปรกวุ่นวายไปหมดเลยครับ
เออ
ครับ
แล้ว รถขยะเขาไม่มาเก็บอะครับ
รถขยะบางทีก็มาตรงเวลาบางทีก็โน่นสองอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าครับ ก็ไม่รู้เป็นไงครับไม่เห็นมาเลยขนาดผมให้เงินพิเศษไปด้วยครับเนี่ย
เออ แล้วแล้ว ขยะขนาดเนี้ยปริมาณขนาดเนี้ย กี่อาทิตย์แล้วเนี่ยครับที่ไม่มาเก็บ
นี่ก็เข้าอาทิตย์ที่สองแล้วครับผมธรรมดาต้องเก็บอาทิตย์ละครั้งครับแต่เนี่ยเข้าอาทิตย์ที่สองแล้ววันอังคารนี้ก็อาทิตย์ที่สอง
เออ เออ
ไม่มาเก็บเลยครับสร้างความเนี่ยเหม็นแล้วก็เหม็นเน่าคนก็ทิ้งทิ้งทุกวันแถวนี้ก็บ้านก็เยอะครับผม
เออ
ครับ
เราพอทราบสาเหตุไหมทำไมเขาถึงไม่มา
เอออันนี้ผมก็ไม่ไม่ค่อย ไม่รู้ว่ายังไงครับ
เออ
ด้านทางด้านในเทศบาลครับเขาบริหารจัดการยังไงก็ไม่รู้ครับผม
เขาไม่มีการประชาสัมพันธ์เลยใช่ไหมว่าเอ่อ เกิดปัญหากับคนเก็บขยะติดโควิดอะไรเงี้ยเขามี
เอออันนี้ไม่มีเลยครับไม่ได้มีข่าวอะไรแจ้งมาเลยครับ
ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
ไม่ทราบสาเหตุเลยครับผมครับ
เออตอนนี้อยากอยากให้หน่วยงาน
ครับ
อะไรเข้ามาช่วยมากที่สุด
ก็อยากให้เทศบาลนะครับเข้ามาดูแลมาจัดการด้านเนี่ยตัดขยะสาธารณูปโภคอะไรเนี่ยส่วนเนี้ยให้มันดีขึ้นกว่านี้หน่อยครับเพราะมันเป็นปัญหามานานแล้วครับในซอยนี้ครับผมเนี่ยซอยตัดเนี่ยครับ
อืม ครับ
ครับผมครับ
สิบวิอ่ะ
เป็นอาทิตย์แล้วอ่ะไม่เก็บเลยอ่ะ ให้เงินวันด้วยนะไม่ไม่ไม่มาเก็บเลย
มันไม่เดือดร้อนหรอกลุง เราเดือดร้อนเราทำมาหากินลุงขายของอย่างเงี้ยลุงจะไปกลัวทำไมอ่ะกับเทศบาลอ่ะ
แล้วก็ในส่วนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเทศบาลเนี่ยเขาไม่มีบุคลากรที่จะมาเก็บ ปฏิกูลพวกนี้ไป อยากให้ทางอบจ
อืม
เห็นเห็นใจพวกเราด้วย อยากให้เขามาดูแลตรงนี้หน่อย
อืม
จะกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะ
อืม อืม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ผลกระทบกับขยะหน่อยครับ
ขยะเหรอคะ คือ ปกติแล้วเนี่ยรถของเทศบาลเนี่ยจะมาเก็บทุกๆอาทิตย์ แต่ตอนนี้ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสองอาทิตย์แล้วค่ะ ไม่มีรถเข้ามาเก็บขยะเลย ซึ่งช่วงนี้ฝนตก ขยะบางตัวเนี่ยเขาจะมีกลิ่นเหม็นมาก แล้วก็บางครั้งคนที่เขาเก็บขยะอะค่ะเขาก็จะมาลื้อหาพวกขวด พวกกระดาษ พวกลัง
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยตอนนี้ที่ต้องการมากเลยอยากให้รถเนี่ยค่ะ ได้มาเก็บขยะพวกนี้ออกไปให้หมด
อืมพอทราบสาเหตุไหมครับทำไมรถขยะถึงไม่มาเก็บ
ค่ะ เท่าที่ทราบกันนะคะ อันนี้ข้อมูลเดี๋ยวจะหาว่าเราพูดไปแล้วแบบว่าเงี้ย
เออ
เท่าที่ทราบก็คือพนักงานที่เขามาเก็บขยะอะค่ะเขาติดโควิด
เออเออ อ๋อข้อมูลนี้ได้ได้มายังไงฮะ
ค่ะ ได้มายังไง เอ่
ปากต่อปาก
อ จากการบอกต่อกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอจะทราบข้อมูลมาบ้างที่แบบว่ามีการส่งส่งต่อกันมาค่ะ
อ๋อ เออ แล้วทางเทศบาลเนี่ยเขามีการประชาสัมพันธ์ไหม มีการประชาสัมพันธ์ ทางเสียงตามสายหรือไม่ทางเพจเทศบาลไหมครับว่า อ่ามีพนักงานขยะติดโควิดหลายรายนะอะไรเงี้ยมีไหมครับ
รู้สึกจะมีจดหมายชี้แจงมานะคะ ทางไลน์เนี่ยเขาก็จะเอ่อส่งต่อกันมาว่าช่วงนี้เนี่ยอ่าให้ให้ดูแลกันนะ เพราะว่าคนที่เขามาเก็บขยะเนี่ย
เออ อืม
เขาติดโควิด
อืม
อ่า
แล้วเรามีความคิดเห็นยังไงครับในเรื่องการจัดการเรื่องขยะเนี่ยครับ เราเราอยากให้ทำอะไรมา
อยากให้หน่วย ค่ะอยากให้หน่วยงานที่เขารับผิดชอบด้านนี้ อย่างเช่นหน่วยงานของเทศบาลเนี่ยค่ะ
อืม
สิบสี่ คนหรือ สิบห้า คนหรือ ห้า คนที่เขาติดโควิดเนี่ยคุณควรที่จะหาบุคลากรคนอื่นท่านอื่นๆเนี่ยมารับผิดชอบตรงนี้
อืม อืม
เพราะว่าเราเดือดร้อนจริง
อืม
ๆ
อืม
ซอยเราสวยถนนเราสวยถนนเราดีเพิ่งจะเสร็จ แต่มันเหม็นขยะมัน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 รับไม่ได้ค่ะ มันไม่น่าดูเลยค่ะ
ตันขึ้นมาอีกเท่าตัวเลย
ครับ
เพราะว่าคนในชุมชนเนี่ย คือยังไงซื้ออะไรมาก็ต้องมีกล่องมีโฟมมีถุงพลาสติกอะไรสารพัดอย่าง
อืม
แต่บางบางชุมชนเขาก็ ถ้าเป็นชุมชนที่ มีการคัดแยกโครงการคัดแยกขยะเนี่ย
ครับ
มันก็จะขยะน้อยนิดหนึ่ง
อืมทีนี้
เพราะว่าตอนนี้เราก็พยายามพยายามรณรงค์ให้ทุกชุมชน
เออ ครับ
ทำหนังสือมาเราจะซื้อถังเป็นชุมชนปลอดถังขยะ ให้เอาถังขยะเข้าไปไว้ในบ้านนะ
ทีนี้สุดท้ายนะครับเอ่อ
นะ
ลองอยากจะประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านเขารับรู้เอ่อเกี่ยวกับเรื่องนี้
นะ ใช่
ยังไงครับ
ผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวคูคตไว้ว่าทางเทศบาลเมืองคูคตของเรา
ครับ
นะครับตอนนี้มันสู่วิกฤตการเป็นโควิดนะฮะฉะนั้นขอฝากว่าเราอะถ้าชุมชนไหนต้องการให้เราเข้าไปเก็บเราก็จะพร้อมที่จะเข้าไปเก็บนะครับเพราะว่า
เออ ครับ
ก็ประชาสัมพันธ์อย่างวันนี้ลมโพทอง
ครับ
เขาก็ประชาสัมพันธ์ว่าวันนี้รถจะเข้านะประชาชนก็ออกมาช่วยกันเก็บ
อืม ครับ
อย่างรณชัยเขาก็ออกมาช่วยกันโยนชาวบงชาวบ้านคนเฒ่าคนแก่ออกมาโยนกันหมดเลยนะฮะ
อืม
ผมหวังว่าพ่อแม่พี่น้องชาวคูคตคงให้กำลังใจกับท่านนายกเราเพราะว่าท่านนายก มีความรักและความห่วงใยทุกครั้งนะฮะ ไม่ว่าสิ่งใดนะร้องขอมาตอนนี้กองสาธารณสุขจะเป็นกองที่หนักที่สุด
อืมครับใช่ครับ
นะเพราะว่าไม่มีคนทำงานแต่ไอ้คนทำงานจริงๆอะบางทีก็เหมือนอย่างอะไร วีอะไรเขาเรียกวีอะไรนะที่รายงานแบบ
เออ
เอ่อแบบแบบนั่งรายงานอยู่ในห้องเนี่ยเออกูเอาเก็บข้อมูลของคนอื่นมาคือไม่รู้ไงไม่รู้ข้อมูลอย่างพวกผมเนี่ย
เออ ครับ เออ
ลงพื้นที่เลยทำงานกันพื้นที่ออกทุกวันพวกผมไม่มีวันหยุดนะ
ครับ เออ เราออกเอง
วันเสาร์วันอาทิตย์หยุดไม่เคยหยุดไม่เคยนั่นเลย
อืม
ฉะนั้นบอกพ่อแม่พี่น้องชาวคูคตว่า สุภาลมคนนี้ไม่คิดทอดทิ้งประชาชน
ครับ ครับ
มีการให้กำลังใจไม่ว่าท่านพ่อแม่พี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยสิ่งใดนะเราก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาแม้แต่ บางท่านนะไม่เข้าใจว่าทำไมมีรถแอมบูเลนซ์ไม่มารับผู้ป่วยแต่นโยบายก็คือหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยเขาจะมีรถทีมของเขา
อืม ใช่ครับ
คือการเป็นอ่าโควิดเนี่ยมันเป็นโรคติดต่อรถของเราเนี่ยจะรับผู้ป่วยที่ไม่เป็นโควิด
เออ
และเขาจะมีทีมงานรถผู้ป่วยโดยเฉพาะเลย
เออเออ
เพราะหนึ่งหกหกเก้าเขาไม่อนุญาตให้เรารับโควิด
อันนี้เข้าใจ
เพราะเขาจะมีทีมของเขาอยู่แล้วเพราะการป้องกันพวกอย่างหนึ่งหกหกเก้าเด็กของเราเนี่ย การป้องกันและเซฟตัวเองอ่ะมันไม่เหมือนอย่างรถของ
อืม
ที่ของเขาทำ
ครับ
นะฉะนั้นฝากไว้เลยว่ามีอะไรอ่ะให้เราปรึกษาเรายินดี
อืม ให้มาประสานที่เทศบาลโดยตรงเลย
เนี่ย มาโดยตรงเลยไม่ต้องด่าไม่ต้องนั่นเลย
ครับ ฮะ
เวลาคุยกันด้วยเหตุผลนะเพราะว่าโควิดเนี่ยมันไม่ใช่เกิดกัน แบบ
เออเข้าใจครับ
รู้นะฮะอย่างโรคมะเร็งเนี่ยบางคนเป็นเป็นถึงตายใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างโควิดก็เหมือนกันฉะนั้นฝากพ่อแม่พี่น้องว่า ก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ใส่แมสนะครับเอ่อเข้าบ้าน
ครับ
ล้างมือทุกครั้งนะฮะทำความสะอาดสระผมสระเผ้านะฮะฝากลูกฝากหลานด้วยว่า ยังไงไงอะรักตัวเองให้มากอยู่บ้านดีฝ่าดีฝ่าออกไปสัมผัสกับผู้คนมากมายด้วยความรักและความห่วงใยจากเทศบาลเมืองคูคตครับขอบคุณมากครับ
อินเสิร์ต ลองครับเอ่อช่วยพูดถึงเรื่องขยะนะครับในตอนนี้ที่มันมีสะสมในปริมาณ เขตเทศบาลนะครับ
ครับ คือ ตอนนี้นะฮะ กราบเรียนพ่อแม่พี่น้อง ในเขตเทศบาลเมืองคูคตทุกท่านนะครับตอนนี้ปัญหาก็คือว่า หนึ่งตอนนี้ลูกน้อง ที่ติดโควิดตอนนี้ทั้งหมดอ่ะ สามสิบห้าคนคือรถขยะหมดเลย
อืม อืม
เพราะว่าปัญหาเกิดจากคือว่าคับของอ่าลำลูกกา นะฮะโรงไก่เพราะแฟนเขาทำงานอยู่ที่โรงไก่
เออ
แต่เขาก็ไม่ได้เข้ามาในเทศบาลหรอกนะคือเขา
อ๋อ
ทำงานอยู่คลองเจ็ดคลองแปดคลองสิบเอ็ด
ครับ
นะก็คือปัญหาก็คือว่าตอนนี้ เราก็ประสานไปยังชุมชนเพราะว่าคนขับด้วย
อืม ครับ
คนขับตอนนี้ ปกติถ้ารถวิ่งตามปกติก็สิบสามคันแต่ตอนนี้
ครับ
ติดไปเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดคนนะคนขับ
เออ เออ
ก็ต้องจ้างคนข้างนอกอะมา
ครับมาครับ
จ้างคนข้างนอกมาช่วยมาช่วยขับให้
อืม
เราก็ขอร้องกองช่างมีคนขับก็ให้มาช่วย แล้วก็ประสานไปแต่ละชุมชนว่าชุมชนไหนอะ
อืม ครับ
พร้อมก็ขอความร่วมมือช่วยออกมาโยนขึ้นรถให้ที
อืม
เพราะว่าลูกน้องไม่มี
เออครับ ครับ
แต่ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดี เพราะฮะ
อืมครับ
ตอนนี้ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดี แต่บางชุมชนอะเขาไม่เข้าใจ เขาก็คือแบบบางคนเขาไม่เข้าใจเขาก็อยากจะว่าเทศบาลถึงไม่ไม่บริหารจัดการ
อืม
แต่ไอ้การบริหารจัดการอะเราทำอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ถามว่าถ้าเราจะไปจ้างเอกชนหรืออะไรนะขั้นตอนมันเยอะ
อืม
แต่ตอนนี้คือเราก็เอาแบบเงินส่วนตัว
ครับ
จ้างคนขับมาก่อนเลย
อ๋อ
คือเพื่อเพื่อแก้ปัญหาประชาชนในเขตเทศบาล คือคนข้างนอกที่ขับรถเป็นหรืออะไรเงี้ยเราก็ขอร้องให้เขาเข้ามาช่วยขับ ก็ตอนนี้ได้ได้มาสามคน
อืม
ใช่ไหมได้มาสามคน แต่รถก็ยังจอดอีกสี่คัน
อืมโอ้รถก็ยังว่างอยู่
เออเออก็ยังไม่พอยังไม่พอแต่ทีนี้ก็ไปขอร้องกองช่างให้มาช่วย กองช่างเขาก็ส่งมาอีกคนเพราะงานของเขาก็เยอะทีนี้เราก็เลยประสานไปแต่ชุมชน แต่ถ้าชุมชนไหนถ้ามีปัญหา
อืม
ชุมชนไหนถ้ามีปัญหาปุ๊บก็โทรมาเราก็จะบล็อกว่าโอเค
ครับ ครับ
วันนี้พร้อมไหมพร้อมก็เข้าไปเก็บ จะเข้าไปเก็บให้
อืม
แต่ตอนนี้ก็โอเคฮะ
อืม
ตอนนี้ก็บรรลุไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพราะตอนนี้แต่ไอ้ที่หลักใหญ่ๆเลยเราก็ไม่ได้เข้าไปเก็บ อย่างพวกหอพักถ้าหอพักเขาไม่มีคนมาช่วย
อืม
เราก็ไม่ได้เข้าไปเก็บ
อืม อืม
แต่ถ้าหากที่ไหนเขามีคนโยนให้มีรปภโยนให้เนี่ยเราก็ช่วย เพราะจริงๆอะรถคันหนึ่งมันจะมีคนทั้งหมดสามคนสี่คนทั้งคนขับ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้ที่ไปตอนนี้ก็เหลือจ้างเด็กติดรถไปคน
อืม
เพราะเด็กทั้งหมดมันติดไปสาม สามสิบห้าคน
อ่าครับ
เด็กสามสิบห้าคนนี่ก็เท่ากับแทบหมดเลยนะ เพราะว่ารถขยะนะ
ใช่
แต่ทีนี้เราก็ชี้แจงไปกับพ่อแม่พี่น้องอ่าประชาชนในเขตเทศบาลเมืองคูคตว่า
อ่า
ตอนนี้ลูกน้องไปติดโควิดจากโรงงานไก่นะ
ครับ
เราก็ขอความร่วมมือ ถ้าชุมชนไหนพร้อมก็ขอให้ความร่วมมือนิดหนึ่งช่วยโยน
อืม
แต่เขาก็ประสานมาแทบทุกชุมชนนะฮะ อย่างกมยี่สิบเจ็ดวันนี้ก็เข้าไปเนี่ยผมก็เพิ่งกลับมานะเขาก็ช่วยกันออกมานะฮะ
อืม
ถึงแม้เขาจะเป็นบ้านผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายใหญ่โต เขาก็โอเคนะเขาให้ความร่วมมือ
อืม
เขาบอกว่าถ้าสะดวกวันไหนก็โทรมาบอกกันละกัน เดี๋ยวเขาจะช่วยออกมาช่วยนะฮะ ทั้งบ้านนายพลนายพันในกมยี่สิบเจ็ด อย่างศรีวลีเข้าไปเขาก็โอเค
เออ
บ้านใหญ่บ้านโตแล้ว แต่ไอ้ทีเนี้ย บ้านบางบ้านเนี่ยคือไม่เข้าใจ
อืม
คือไอ้การเป็นโควิดเนี่ย อย่างโควิดเนี่ย พอมันเป็นเราไม่รู้ว่าเออ มันจะต้องเป็นวันนี้พรุ่งนี้หรืออะไรเนี่ยเออแต่เราก็อธิบายให้เขา
ครับ
แต่บางคนไม่เข้าใจมันด่าเลยอ่าใช่ไหม
ใช่ ใช่
แต่ทีนี้เราก็บอกพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลเมืองคูคตว่าเราอะแก้ให้ทุกวิถีทาง
เออ
นะ เพราะว่าเราไม่ได้นิ่งนอน เนี่ยผมก็ออกไปทำเองนะ ไปช่วยเองไปทำเองนะฮะ
อืม
ไปบริหารจัดการกันเอง คือไปดูเออถ้าชุมชนไหนถ้าเขาพร้อมเราก็เข้าไปบริหารจัดการให้ อ่าเดี๋ยววันพุธนี้ก็คงกลับมาอีกสองคัน นะวันพุธนี้ถึง
อืม
ชุดกักตัวเลยละ วันพุธนี้เขาคงเข้ามาได้อีกสองคันก็คงโอ้โหมันก็อย่างนั้นแต่
คันหนึ่งใช้สี่คนใช่ไหมครับ
คันละสี่คน เพราะตอนนี้ลูกน้องอะ มีปัญหาก็คือว่าติดโควิด เนี่ยผมก็ถามว่าจริงๆว่าผมอะ อย่างเขาอะคนเก็บขยะเนี่ยจริงๆอะไม่มีใครอยากเก็บหรอก
ใช่ฮะใช่ใช่
นะฮะไม่มีใครเก็บนะแต่ทีนี้ถามว่าผมทำไมต้องไปคุกคีและไปดูให้กำลังใจเด็ก
อืม
นะ อย่างเนี้ยอ่าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะต้องออกไป เยี่ยม คนที่ติดโควิดอะลูกน้องอะนะ
อืม
คือต้องไปเอาข้าวสารอาหารแห้งหรืออะไรฮะไปดูแลเขานะฮะเพราะเขาออกมาไม่ได้ฉะนั้นขอวิงวอนเลยว่าพี่น้องชาวคูคตนะครับ
เออครับ
คงให้กำลังใจและเป็นกำลังใจเพราะไอ้โควิดเนี่ยมันไม่ใช่ว่า พอมันเป็นมันจะบอกเราล่วงหน้าแต่พอเป็นโควิดเนี่ยมันเป็นมันมันเป็นโดยจู่โจมนะฮะเพราะคนรอบข้างและคนใกล้ตัวนะครับเพราะว่าอย่างลูกน้องเนี่ยบางบ้านก็ติดหมดทั้งบ้านเลย
อืม ครับ
นะครับหวังว่าขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวคูคตทุกท่านนะฮะ
เออ
ช่วยให้กำลังใจกับทางเทศบาลเราคูคตด้วยว่าสุภาลมโลทกะ ไม่คิดทอดทิ้งประชาชนนะครับให้ ให้กำลังใจประชาชนนะฮะ
เออ
แล้วเดี๋ยวทางกองสาธารณสุขเนี่ยมีทั้ง กลั่นกรอง ตรวจ
เออ
วัด
ครับ
ฉีดนะฮะแล้วก็เด็กชุดเดียวกันหมดเลยตอนนี้
เออ
คือจับเด็กในกองมาบริหารจัดการงานหมด
ครับ
เพราะไม่ได้อยู่นิ่งเลยนะฮะแม้แต่เด็กที่คอยตรวจไข้วัดไข้อยู่หน้าสำนักงานนะ
อืมอืม
ผมก็เอาขึ้นรถขยะนะ
ก็ไปช่วยกันก่อนคนมาช่วยขยะ
เอาขึ้นไปช่วยกันหมดเลยระดมไปหมดแม้แต่ผู้ยงผู้หญิงเอาขึ้นไปเลย
ครับ ทีเนี้ยที่ประชาชนเขาไม่มั่นใจเนี่ยคือหนึ่งเลยฮะว่า เอ่อ พนักงานเทศเอ่อเก็บขยะเทศบาลเนี่ยติดเชื้อโควิดกันเยอะเนี่ยแล้วเขาออกไปช่วยยกขึ้นรถอะไรเงี้ยเขาจะติดไปติดเชื้อกับ กับเชื้อที่อยู่บางรถในรถด้วยไหมฮะมีการฆ่าเชื้ออะไรที่ปลอดภัยได้ไหม
อ๋อ อ๋อ รถกลับมาผมต้องทำความสะอาดทุกคัน
เออ
มีการพ่นยาเห็นไหมรถของผมอะผลิตไว้สองคัน
อืม ครับ
คือพร้อมที่จะออกปฏิบัติทุกชุมชน
เออ
ในเขตเทศบาลเมืองคูคตโดยใช้งบส่วนตัวนะไม่ได้ใช้งบหลวง เพื่อการซื้อรถพ่นยาหรือทำลายพ่นยาอะไรเนี่ย
เออ อืม
ทางรัฐเขาก็ไม่ค่อยให้สนับสนุน แต่เราได้ภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุน
อืม อืม
และบางคนเขาก็บอกว่าไปพ่นฟุ้งกระจายพ่นแต่ความเชื่อของคนนะ
เออ
ยังไงยังไงเราต้องไปทำ
ครับ
นะผมก็เลยผลิตรถไว้สองคัน
ก็เรา
นะ
เราคือเชื่อมั่นเราได้เพราะว่ากลับมาเนี่ยรถขยะเรา
ครับรถผม
ฆ่าเชื้อหมดเรียบร้อยแล้ว
พ่นทุกคันเลย
ไม่เกิดอันตรายกับชาวบ้านแน่นอน
ไม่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 ฮะ แล้วผม
เออ
มีที่นี่ที่เดียวที่มีที่ล้างรถ
เออฮะ
รถกลับมาต้องทำความสะอาด
อืม
แล้วเดี๋ยวรถ รถพ่นยาเนี่ยจะเข้าไปพ่นยาทุกคัน
ส่วนชาวบ้านชุมชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ย สามารถติดต่อมาโดยตรงที่เทศบาลได้เลยใช่ไหมฮะ
ติดต่อได้เลยครับแล้วเราจะให้
ว่าอ่าเราพร้อมวันนี้
ใช่
แล้วทุกคนจะออกมาช่วยกันเอาไปทิ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ ครับ เพราะเรามีคนขับ เราจ้างคนขับวงนอกมาช่วยอยู่แล้ว
เออ เออ
เพราะตอนนี้จ้างมาอ่าอ่าตอนนี้จ้างได้มาสี่คนถ้า ขับรถขยะนะพอไปบอกเขาปุ๊บเพราะคนไม่รักจริงมันก็ไม่อยากขับอะนะ คือเป็นสังคมที่ว่าเหมือนกับรังเกียจอะแต่จริงๆแล้วขยะมันเกิดจากตัวเราเลยละถ้าเราไม่ช่วยกันเนี้ย
ใช่
มันก็ไม่ได้นะ ตอนเนี้ยทุกคน
แล้วเอ่ออย่างตอนเนี้ย ตามร้านอาหารหรือว่าหอพักเนี่ย สามารถนำขยะใส่ถุงดำอ่ะแล้วนำมาทิ้งเองได้ที่ไหนครับมีมีจุดทิ้งไหม
เขาเอากองไว้เลยกองเอาไว้เลยเดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปเก็บเองให้กองไว้ใส่ถุงดำเก็บกองไว้เลยครับ
อ๋อ แค่กองไว้แล้วก็ติดต่อเทศบาลมา
ครับ เพราะ
เทศบาลนี้มีทั้งหมดกี่ชุมชนฮะ
ของผมมีทั้งหมดสามสิบเอ็ดชุมชน
สามชุมชนนะฮะ
อ่าฮะ
อืม
เพราะตอนเนี้ยอ่าที่นั่นจริงๆก็คืออย่างลำสามแก้วเขาก็เกิดวิกฤตเหมือนกันเพราะลูกน้องเขาก็ติด
อืม อืม
แล้วทีเนี้ยขยะมันก็เยอะแต่ตามตอนเนี้ย
ครับ
เราก็ต้องบอกว่าช่วยกันพึ่งตนเองสักนิดหนึ่งนะ
ครับ
แล้วช่วงนี้ขยะทำไมถึงเยอะเพราะว่ากักตัวอยู่ที่บ้าน
ใช่ฮะ
ขยะมันเลยเยอะตอนก่อนนี้ออกไปกินทานกันข้างนอกใส่กล่องใส่อะไรทานกันข้างนอกได้มันไม่
ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้เขารณรงค์ให้เข้ามาทานบ้านซื้อกล่องแล้วมาเก็บบ้าน อย่างขยะตอนก่อนเนี้ยของผมอะอ่าประมาณวันหนึ่งก็แค่แปดสิบ
อืม
ตอนนี้ขึ้นมาวันหนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม